ช่วงนี้ค่ะได้เวลาไปเรียกรอยยิ้มยามเช้านะคะกับคุณจักรเพชรกุลทองค่ะ วันนี้เขามีไหวพริบของนางงามมานำเสนอให้ดูกันนะคะไปติดตามในช่วงแก๊กๆค่ะ
ครับ
สวัสดีครับได้เวลายิ้มมุมปากในช่วงแก๊กแก๊กกันแล้วนะครับแก๊กแรกวันนี้ไปที่จังหวัดอ่างทองครับไปดูสีสันการแข่งกีฬาของเทศบาลที่นั่นว่ากันว่างานนี้ไม่วัดผลการแข่งขันใดๆทั้งสิ้นวัดแต่คะแนนเรื่องการแต่งกายและขบวนพาเหรดที่สวยงามอย่างเดียวเท่านั้นครับ
เห็นดรัมเมเยอร์รุ่นใหญ่มาเต้นประกอบจังหวะแบบเนี้ยเป็นสีสันของกีฬาเทศบาลสัมพันธ์โพสะเกมอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองที่พนักงานเทศบาลจะต้องแต่งแฟนซีร่วมขบวนพาเหรดนี่เห็นไหมมีดีดไหโชว์ด้วยนะเนี่ย บางตำบลก็โอ้โห มืดมาเลยทีเดียวแต่งเสมือนจนคุณตำรวจเขาชอบอกชอบใจเลยเนี่ย ส่วนตำบลเนี้ยมีนางยักษ์พกยานัดเอ้ยยาดมสมทบด้วยนางแก้วหน้าม้าที่ฟันแทงไม่เข้า บางตำบลก็นิมนต์พระดังอย่างเนนละลำมาด้วยละเนี่ย ส่วนเทศบาลตำบลโพสะเจ้าภาพนี่ลงทุนไม่ล่ะเป็นขบวนเรือยาวที่มือไม่ค่อยพายแต่เอาเท้าค่อยๆเดินมาเลยนะฮะนี่
แก๊กสุดท้ายครับไปดูการประกวดนางงามที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครครับโดยเฉพาะคำถามวัดใจผู้ประกวดที่อาจจะทำให้บางคนหงายเงิบได้กลางเวทีเลยก็ได้ครับ
เป็นการประกวดมิสควีนกิจกรรมประกวดดาวเทียมของนักศึกษาคณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ว่ากันว่าเป็นเวทีนางงามที่ต้องตอบคำถามยากที่สุดในประเทศ
คำถามโซเรมาตาเรมาตารามาเตตอบค่ะ ฟังคำถามอีกครั้งนะคะโซเรมาตาเรมาตารามาเตตอบค่ะ ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามค่ะโซรากาโตโกราตาการาตาค่ะ
เป็นไงไหวพริบปฏิภาณดีแบบเนี้ยสมแล้วที่นางคว้ามงกุฎมิสควีนประจำปีนี้ไปครองนะครับผ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
ม
โซรากาโตโกราตาการาตาค่ะ
ไหวพริบปฏิภาณคุณน้องดีแบบนี้บอกได้คำเดียวเลยนะครับว่าสุเรกโตโอรักอากางะ ทั้งหมดนี้ก็คือแก๊กๆวันนี้ครับผมและทีมงานสวัสดีครับ